อันนี้ตะไคร้ตัดผม กาตุ๊กตาคู่ของแท้เลยครับ อันนี้ ลูกค้าก่อนมาลับคม ลองมาทดสอบกันว่าตัดเข้าไหมครับ ตัดไม่เข้าเลยครับถ้าตัดผ้าไม่เข้าตัดผมก็เข้าไม่ดีแล้วครับ ตัดไม่เข้าเลย เดี๋ยวเราลองลับคมแล้ว ลองมาลองดูว่าจะตัดเข้าดีไหมครับ ครับ กรรไกรตัดผมตุ๊กตาคู่ อันนี้หลังจากรัดคมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองมาพิสูจน์ความคมดูครับ คมครับแปดริ้วลับคมครับ